ต้นเดือนมีนาฮะต้นเดืนมีนาก็คือเมื่อเดือนที่แล้วที่ผ่านมาเนี่ยยังมีความพยายามจะออกกฎหมายมินศาสนามาปิดปากต่อฮะแล้วก็ไปลงในเว็บไซต์รัฐสภาเหมือนเดิมครับอีกกฎหมายหนึ่งครับท่านผู้ชมครับกว่าอปสจะรู้ไปถึงนั่นวันที่7แหละว,วันที่7จ็ดละแล้วปรากฏว่ากฎหมายฉบับนี้เนี่ยเขาให้หววเดือนหนึ่งเหมือนเดิม สื่ออื่นๆทั่วประเทศไทยซื่อทั้ง3 5 7 9ไทย DBS ไว้ทีวีต่างๆไม่ออกออกมาว่าเฮ้ยมันมีการโหวตเรื่องเกี่ยวกับจอกฎหมายอิสลามเนี่ยสองสองกฎหมายสลามกฎหมายศึกบินศาสนาเนี่ยเพื่อที่จะให้ภาคประชาชนเนี่ยเอ่อเพื่อจะให้สสวเนี่ยได้พิจารณาให้ผ่านเป็นกฎหมายเนี่ยแล้วภาคชนที่ทั้งประเทศที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยเอ่อควรที่จะรับรู้ทั้งประเทศเนี่ยสื่อต่างๆไม่มีใครทําข่าวฮะแปลกไหมอะท่านผู้ชมครับจอกฎหมายที่มาใช้กับคนทั้งประเทศทั่วประเทศไทย แต่สื่อต่างๆทั้งประเทศไม่มีใครเอาข่าวนี้มาออกครับแถมยังอยู่ในเว็บไซต์รัฐสภาด้วยเรื่องนี้แปลว่าอะไรท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมคิดว่ามันแปลว่าอะไรครับสื่อเขาไม่รู้เหรอฮะสื่อมีสื่อทุกฉบับมีอยู่ในรัฐสภาทุกที่ฮะมีเขาเรียกว่าห้องกระจกนะครับมีสื่อมวลชนอยู่ในรัฐสภาครับจะไม่รู้ข่าวนี้กันเลยเหรอฮะเขารู้ แล้วยิ่งอ,อปอไปเดินสายอย่างนั้นนะครับไปทําเรื่องขอจองห้องประชุมห้องทําข่าวอย่างขนาดนั้นเขารู้ครับแต่เขาไม่ทําข่าวกันเลยฮะแปลว่าอะไรครับท่านผู้ชมก็ฝากช่วยถามผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองหน่อยครับแปลว่าอะไรแถมสอสอส,อส,อสอวาชาวพุทธต่างๆไม่เห็นมีใครออกมาตั้งกระทู้เลยในสภา,าไม่มีใครตั้งกระทู้เลยไม่มีสักคนหนึ่งครับถ้าวันนั้นออศไม่ออกไปเดินสาย ออกไปแบบนั้นถามว่าคะแนนโหวตมันจะชนะถล่มทไทยอย่างนี้เหรอะฮะอาจจะถูกลับลับล่อ,อแล้วก็แพ้คะแนนโหวตแล้วก็เอาไปเข้าสู่สภาให้สสส,สวโหวตได้โดยง่ายโดย,โดยอ้างว่าเว็บไซต์และสภาบอกว่าคนเห็นด้วยเยอะกว่าแต่ยกนี้ในเมื่อเรากล้าหารกันร,รวมพลังกันเราสามารถขีกันพลังคนไทยนะครับเราไม่ได้พึ่งสื่อหลักเลยช่วยกันเองแล้วเราก็ทําสาเร็จเพราะฉะนั้นขอตบมือให้กับทุกคนที่ช่วยกันทุกภาคส่วนฮะ ตบมือให้กับทุกคนครับนะครับพวกเราครับตบมือให้กับทุกคนเลยนะครับที่ช่วยกันนะครับทั้งแผ่นดินครับทั้งแผ่นดินที่มาช่วยกันนะฮะอ่ะมาอีกกฎหมายมีศาสนาออกมาตาสองศูนย์หกทับหนึ่งสองศูนย์หกทับสองสองศูนย์หกทับสามสองศูนย์หกทับสี่สองศูนย์หกทับห้าสองศูนย์หกทับหกสองศูนย์หกทับเจ็ดถ้าไปกล่าวถึงอัลละห์อ่กล่าวถึงนบีกล่าวถึงผู้นำศาสนากล่าวถึงเมียผู้นำศาสนา กล่าวถึงทำสอนกล่าวถึงวัฒนธรรมกล่าวถึงขณะที่มีการทำพิธีกล่าวอะไรต่างๆเนี่ยฮะมีโทษติดคุกปรับเงินมีโทษติดคุกปรับเงินมีโทษติดคุกปรับเงินหรือทั้งติดคุกทั้งปรับเงินฮะออกมาเพิ่อมอีกครับแล้วโหวตในเว็บไซต์สภาเหมือนเดิมฮะวันที่หนึ่งถึงสามสิบเอ็ดมีนาคมเดชบ,บุญอมสอนมารู้วันที่เจ็ดพอรู้วันที่เจ็ดปุ๊บเรารีบเลยฮะคนคว้าเลยเฮ้ยมันคืออะไรมันคืออะไรมันคืออะไร,อ,อ,ะไรอ่ะพี่ขุนเดชว่าไง อ่ะทนายทำลาดว่าไงอ่ะพี่โอภาสอ่ะคนนู้นคนนี้ว่าไงอ่ะเราก็คน้นจนเรารู้ละออมันขนาดนี้เลยเนี้ยเราก็พูดตามเอกสารข้อเท็จจริงตามร่างที่เขามีแล้วก็เทียบกับของเดิมที่มีอยู่แล้วของเดิมมีอะไรฮะมาตราสองศูนย์หกมาตราสองศูนย์เจ็ดมาตราสองศูนย์แปดแค่สามอย่างเองที่เกี่ยวกับกฎหมายมินศาส,สนาแต่นี่ไปเพิ่มย่อยอีกเจ็ดเจ็ดเรื่องนั่นหมายถึงว่าถ้าเกิดใครไปพูดถึงว่าอเลาะทำไมสอนแบบนี้เนี่ยสอนให้ฆ่าคนไม่ศรัทธาอเลาะได้เนี่ยอันนี้มันก็ฟ้องบินได้เลย แล้วพอฟ้องอันนี้ปุ๊บมันก็ฟ้องมาตา 6, มาตา2 0 6ูหมาตา2 0 6ูนหทับหนึ่งสูนหทับสามสี่ห้าหฟ้องทีเดียวเจอเจดกระทงก็โดนติดคุกบาลนะฮะถ้าเกิดว่าเขาเอาเอาหลักศาสนาเป็นตัวนำกว่าว่าหลักกฎหมายกว่าหลักความความเป็นธรรมนะฮะและยิ่งถ้าเกิดฟ้องโดยสามจังหวัดชายแดนภาคใต้โดยใช้ศาสาอิสลามใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้หรือแม้กระทั่งศาสาปกติแต่มีพฤติกรรมเอียงเองไปทางอิสลามเนี่ยคนพุทธทั้งประเทศ ปวดกว่าเดิมเยอะแต่พอมีการให้หวดพอเราเอามาเปิดครับมาดูคะแนนกันครับ